นะคะ ไปหา เอฟ ซีมาแน่
เอ๊ะ เห็นนี่ เห็นนี่ อ่า
ห้าสิบบาทนะคะตะกร้าเล็กห้าสิบบาทที่อยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้นะคะตะกร้าอาหารช้างนะคะ
ยายยาย เฮ้ยเป็นหลัก
เฮ้ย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 
ระวังบนดิ
คมแสนค่ะคมแสน เออขออันนี้ขอขออาหารของป้าตุ้ยนะคะ
ขอดิ เล่นทั้งเป็นไหนเจ้า
อืมอันนั้นก็
รุ่น
นี่นี่
ข้า
ขอ
เออ
ขออันนี้ขอขออาหารของป้าตุ้ยนะคะ
ขอดิข้าดิ
ค่ะ โอ้นั่นก็ครับญี่ปุ่น
อ๋อบาดนี้ชิงก็เอาหัวหน่อย
นี่นี่
เอาไปต้อยหายคิวใหญ่คิวหล่นเจ้าไอ้บุญหล่นคิวหล่นจ้างต้นมันนั่นน่ะไปน่ะ
ดู
บอกขยะเอาน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกจบต้อยหาน่ะ
นี่ตัวใหญ่มากหัวใหญ่มากป้าตุ้ย
กิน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 ก่อน
ฉวย <laughs> โอ้คมแสนก็ไหวอยู่บุญ คมแสนก็ไหวอยู่บุญเดี๋ยวก่อนคมแสนเดี๋ยวก่อน ป้าตุ้ยลืมติดโบกันนะคะ นี่ ป้าตุ้ยลืมติดโบ ป้าตุ้ยมัดผมแล้วค่ะนี่